วิธีการทำโอนย้ายให้กับพนักงาน ให้ท่านเลือกสร้างเอกสาร จากนั้นกดสร้างเอกสาร เลือกไปที่แบบฟอร์ม Personal เลือกแบบฟอร์มปรับปรุงการเคลื่อนไหว วงเล็บใหม่ รอระบบสักครู่ ให้ท่านสังเกตตรงคำว่า to ว่าเป็นหัวหน้าของท่านใช่หรือไม่ ถ้าเกิดเป็นชื่อของท่านเอง ให้ท่านทำอีเมลส่งมาที่ CRG Support จากนั้นให้ท่านเลือกประเภทการปรับเป็นการโอนย้าย โดยท่านจะใช้เอกสารส่วนนี้เฉพาะการโอนย้ายเมนูนี้เท่านั้น เลือกพนักงานโดยกดแว่นขยาย เลือกพนักงานที่ท่านต้องการโอนย้าย ระบบจะแจ้งสาขาที่อยู่ปัจจุบันให้ท่าน และให้ท่านเลือกที่แว่นขยายตามเมาส์เพื่อเลือกสาขาใหม่ที่ท่านจะโอนย้ายพนักงานไป เลือกสาเหตุการโอนย้าย เป็นโอนย้ายภายในหน่วยงาน จากนั้นให้เลือกระดับความสัมพันธ์ ใส่หมายเหตุและกด Submit ระบบจะถามว่าท่านต้องการบันทึกข้อมูลใช่หรือไม่ ให้ตอบโอเค จากนั้นให้ท่านเช็คที่กล่องขาออกว่ามีเอกสารที่ท่านได้ดำเนินการหรือเปล่า จากนั้นดูที่สถานะด้านหลัง โดยด้านล่างจะมีการแจ้งว่ารูปที่ปรากฏคือสถานะใด โดยการโอนย้ายจะมีผลหลังจากที่ AC หรือผู้มีอำนาจกดอนุมัติแล้วเท่านั้น